ลุงไปกดตังค์ก่อนไหม นี่ไงตู้ <laughs> มีของเต็มเลยลุงนี่ไงตู้ นี่ เดี๋ยวเราเดินอ้อมมาฝั่งนี้
อยากเจอลูกชิ้น
อ่ะเดี๋ยวค่อยซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อนู่นไปดูตรงนู้นก่อน นู่นดิ
เออหนูอยากเจอลูกชิ้น
อะลืมไปกดตังค์ก่อน เดินมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ลุง นี่เข้าซอยนี้เข้าซอยนี้ ก็เข้าซอยนี้ไง <laughs> อุ้ยดูคนขายของเต็มประเด็น ของเต็มเลย เอาหมดเวลา หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว เป่าหมดเวลาแล้วค่ะ ในเด็ก ไพลิน ไพลินอยู่นี่ค่ะ ทางนี้อุ้ยเขาเป่าหมดเวลาแล้วค่ะ เห็นไหม ไป ดูเขาเป่าหมดเวลาแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เป่าแล้ว เป่าแล้วซื้อ นู่นฝั่งนู้นเต็มเลย ไปละ ดูยายไปละยายหับไปคืนละ ไปหมดแล้วค่ะ
ลูกไปซื้อลูกชิ้น นี่มานั่งรอตรงนี้
ค่ะ
มะม่วงก็ร่อนหมดแล้ว ที่บ้านผมเลย
<laughs> ดูเด็ก พี่หนูจะจับอะไรก่อน เอา <coughs> ล้างมือเหรอ โอ้ยไม่น่าจะใช่หรอก <coughs> โอ้ยมุด ไปดูซิเขาขายอะไรมั่งไป